คือไอเพิ่งเห็น แสงปลายอุโมงค์
อืม แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เมื่อใช่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ย เมื่อไม่นานมานี้เนาะเพิ่งที่จะเข้าไปรับการรักษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้ว
ครอบครัวเองซัปพอร์ตตรงนี้ยังไงบ้าง
ด้วยไหมคะมา support มาให้กำลังใจเราด้วยไหมคะ
เอ่อครอบครัวเหรอคะ คืออันนี้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ตอบเลยนะอ๋อ
อือ ๆ ๆ ๆ
ซึ่งซึ่งไอรู้สึกความรักจาก จากคนที่ไม่ใช่ครอบครัวแต่ว่าเขาเนี่ยรักเรานะเขาเห็นใจเรานะเขาเข้าใจเรานะบางทีโอเคเราอาจจะไม่ได้รับตรงนั้นจาก
อืม
จากครอบครัวอะพูดเลยแต่ แต่ว่าเราได้มีกำลังใจจากตรงอื่นเราหาความสุขได้จากตรงอื่นนั่นแหละค่ะ อ๋อ social support ค่ะ
อืม
เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนที่เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อเราไม่โดดเดี่ยวเรารู้สึกรู้สึกว่ายังมีคนที่เข้าใจเรานะ
มี
เรารู้สึกดี
มี
อย่าง
ตรงนี้
ข้อความไหนไหมคะที่พอเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบ
เออใจฟูอะไร
เออ ใจฟูขึ้นมา
โอ้ยมีเยอะไปหมดเลยเยอะไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วยเพราะว่า อ่าน่ารักมากๆเลยที่ให้กำลังใจไอซ์แล้วก็เข้าใจไอซ์และไอซ์รู้สึกว่าเอิ่ม ไม่ได้ไอไม่ได้คาดหวังตรงนี้ไอไม่ได้คาดหวังเลยแต่ว่าไอรู้สึกว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยทำให้ไอรู้สึกใจฟูทำให้ไอรู้สึกว่าไอมีกำลังที่จะเดินต่อไปที่จะที่จะทำงานต่อค่ะ
อืม อย่าง อย่างบางคนเองเขาบอกว่า อาจจะต้องงด Social ไม่เล่น Social แต่พี่ไอซ์เองใช้
ค่ะ
Social บำบัด มัน มัน มันเป็นยังไงบ้างอะพี่ไอซ์
โซเชียลบำบัดมันคือคือ social support มันก็มาจากเอ่อคนที่เป็นคนข้างนอกเนาะไม่ใช่คนในครอบครัวเราแต่ว่าเขาเข้าใจเรา
อืม อืม
เขาเข้าใจเราแล้วก็เขาให้กำลังใจเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบเราได้พลังบวกจากตรงนี้ได้พลังใจจากตรงนี้ค่ะ
คือ
จริง ๆ มันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดไหมว่าเราจะได้กลับมาขนาดเนี้ย
เราไม่ได้คาด
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าตัวเองไม่คาดคิดอะไรเลยว่ามันจะมี
เออ
feedback ที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอรู้สึกว่าโอเคเรา เราเราเป็นแบบนี้นะแต่เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าอันนี้ไม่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 ได้คาดหวังอะไรตรงนั้นแต่พอ
อืม
feedback ออกมาคนเข้าใจคนให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณมากๆค่ะที่ที่เข้าใจค่ะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆมาให้ไอไอก็ยังตอบไม่หมดเลยแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
อืม
พอไอซ์
ค่ะ
ตอน
บอกว่าอยากกลับมารับงานแล้วเริ่มกลับมารับงานแล้วแฟนๆบอกว่าอยากรอผลงานของไอซ์แล้วตอนนี้ติดต่อเข้ามาเยอะหรือยัง
ค่ะ มีติดต่อเข้ามาเยอะมากขอบคุณทุกคนเลยเพราะว่าเพราะว่าเออ คือไอก็ไม่ได้คาดหวังอีกอะเนาะไอก็ไม่ได้คาดหวังว่าอะไรเลยคือหลังจากที่บอกว่าพร้อมกลับมารับงานแล้วใช่ไหมคะก็มีติดต่อมาก็มีงานติดต่อเข้ามาเยอะเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ยังรับได้อีกเนาะ
เวลาด
รับได้อีก
ค่ะ
แล้วนี่
ยังรับได้อยู่ค่ะยังรับได้อยู่ค่ะ
เวลาทำงานแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างอะพี่ไอซ์
มัน จ๋า
เวลาได้ทำงานแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างในมุมมองของพี่ไอซ์เอง
ตอนนี้ไอรู้สึกว่าไอโล่งขึ้น
อืม
ในหลายๆอย่างในในเรื่อง part part ส่วนตัวของไอเองเนาะ
ค่ะ
ไอรู้สึกว่าไอโล่งขึ้นแล้วก็ มีกำลังมากขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น
อืม
ไอคิดว่า เอ่อ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ไอคิดว่าสภาพจิตใจเราสำคัญที่สุด แล้วบางคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไป ไอคิดว่า เอ่อ พอไอได้กำลังใจหรือได้ได้ความเขาเรียกว่าอะไรอะ social support อย่างที่บอกอะเนาะ มันก็ทำให้ไอเริ่มรู้สึกว่าไอมีกำลังมากขึ้น ทั้งทางด้านทั้งจิตใจและทางด้านร่างกาย ใช่
อันนี้แต่ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในกระบวนการรักษาของคุณหมออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีการพบอยู่เรื่อยๆ มีการพบอยู่เรื่อยๆ เพื่อที่จะคุยกันถึงปัญหาต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ
คุณ คุณหมอรักษายังไงบ้าง นอกจากการพูดคุยอะพี่ไอซ์
คุณหมอรักษายังไงก็
มี มี มียาไหมครับพี่ หรือว่าต้อง ต้องใช้ยังไงบ้าง? อืม
มีการมีการมียาค่ะ มีปกติอยู่แล้ว เพราะว่าไอรักษามา แปด ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ คือไอเพิ่งเห็น แสงปลายอุโมงค์
อืม แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เมื่อใช่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ย เมื่อไม่นานมานี้เนาะเพิ่งที่จะเข้าไปรับการรักษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้ว
อืม
เรามาถูกทางแล้วเรามาในที่ที่ที่จะช่วยเราได้จริงๆแล้วแล้วก็ทำให้
อืม
ทัศนคติหรือว่าอะไรข้างในของเราที่เรายังแบกรับหรือว่าเรายังคิดที่มันไปไม่ถูกทางหรือไม่มีทางออกหรือไม่มีทางแก้เนี่ยเราเริ่มมีทางแก้มีแบบเหมือนมีแสงและเริ่มเริ่มมีหนทางที่จะต่อสู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไอ้บอกว่าแสง
แสงส แสงสว่าง
สว่างอ่ะมันคือการแบบเปลี่ยนหมอหรือว่ายังไง
มันคืออะไรเอ่ย
มันคือ ฉันจะหายจากโรคโรคนี้นะให้ได้
เออ
คือไอซ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอซ์รักษามาแปดปีแล้วไอก็รู้สึกว่าทำไมยังไม่หายทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราทำไมเราแปลกทำไมเราเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งเราเจอต้นตอของปัญหาแล้ว และเราก็แก้ไขแล้วตอนนี้เราก็เหมือนได้ปลดแอกปลดพันธนาการของเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีแสงแล้วตอนนี้เราก็เห็นทางได้แล้วว่าโอเค
อืม อืม อือๆ
เราจะรักษาได้ยังไงต่อไปให้หายค่ะ
แสดงว่าทางคุณหมอเองก็เหมือน confirm เราด้วยส่วนหนึ่งว่า มันจะดีขึ้นดีขึ้นแน่นอน
ถูกต้องค่ะก็ มีการพูดคุยกันทุกอาทิตย์ค่ะพูดคุยกันทุกอาทิตย์เรื่องการรักษาแล้วก็เอ่อคุณหมอก็จะคอยบอกเราว่าโอเคเราดีขึ้นไหมเราคิดยังไงในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะดูความคิดของเราว่าเราเนี่ยมองมุมมองไปทางด้านไหนอะไรยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้รู้สึกว่า มันสนุกมากขึ้นไหมพี่ พี่ พี่ พี่ไอซ์ กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าของพี่ไอซ์เอง
สนุกมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองแบบจริงๆแล้วเราก็ยิ้มออกมาจากข้างในจริงๆไม่ได้ไม่ได้เอ่อไม่ได้มีเขาเรียกว่า ก้อนความทุกข์ที่เราแบกเอาไว้มามาหลายสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขอ ขออนุญาตถามพี่ไอซ์ ครอบครัวมีผลในเรื่องทำให้แสงสว่างมัน มันเกิดขึ้นด้วยไหมคะพี่ไอซ์
หมายหมายถึงยังไงคะ
อ่า ครอบครัวเองซัปพอร์ตตรงนี้ยังไงบ้าง
ด้วยไหมคะมา support มาให้กำลังใจเราด้วยไหมคะ
เอ่อครอบครัวเหรอคะ คืออันนี้ อันนี้ไม่ไม่ไม่ตอบได้ไหมอ๋อ
อื ม ๆ ๆ ๆ
แสดงว่าเราก็ไม่อยากพูดถึงปัญปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เรา
แต่คือ
ใช่
โพสต์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมไอซ์
ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่อง sensitive เนาะมันเป็นเรื่อง sensitive มากๆแล้วก็คุณหมอก็ไม่อยากให้เอ่อกวนน้ำให้มันขุ่นขึ้นมา
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะกระทบสภาพจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องที่โอเคเราโดนกระทำหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านไปแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่เราทำใหม่เราหาวิธีทางแก้ไขกันใหม่ดีกว่านั่นแหละ
อืม ๆ อืม อีก อีกเรื่องนะคะพี่ไอซ์ค่ะ ขออนุญาตจริง ๆ ค่ะ อ่า แฟนค่ะพี่ไอซ์ขา หลายคนอาจจะมองว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์ได้ยุติลงแล้ว
ค่ะ
จริง ๆ ใช่ไหมพี่ไอซ์ขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ยุติแล้วจริงๆก็เป็นเพื่อนกันค่ะตอนนี้
มัน
คือยังคงให้กำลังใจกันและกันในทุกครั้งที่ ที่ต้องการ
ใช่ใช่ค่ะก็ยังคงให้กำลังใจทุกครั้งแล้วก็คอยถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเขาค่อนข้างที่จะรับรู้ปัญหาของเราแล้วเขาก็เห็นว่าไอซ์เป็นยังไงมาอะไรแบบนี้แล้วเขาก็พอจะเข้าใจเราซึ่งพอเขารู้เนี่ยเขาก็เลยให้คำปรึกษาให้กำลังใจเรา
อืม อืม
แต่ก็เป็นในฐานะเพื่อนค่ะ
อืม ๆ ตอน
ณตอนนี้เพื่อนๆรอบข้างเป็นไงบ้างคะดูพี่น้ำชาเองหรือปุ้ยเองก็
ตอนนี้ก็ โอ้เพื่อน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 ๆน่ารักมากๆน่ารักมากๆจริงๆน่ารักทุกคนเลยคืออย่างหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆในวงการก็ตามหรือว่าเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันเองก็ตามคือให้กำลังใจไอซ์มา
<chuckles> เออ ๆ
ดี เอ็ม มาหาไอซ์แล้วก็โทรมาหาไอซ์ว่าไอซ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งไอซ์รู้สึกความรักจาก จากคนที่ไม่ใช่ครอบครัวแต่ว่าเขาเนี่ยรักเรานะเขาเห็นใจเรานะเขาเข้าใจเรานะบางทีโอเคเราอาจจะไม่ได้รับตรงนั้นจากจากครอบครัวอะพูดเลยแต่แต่ว่าเราได้มีกำลังใจจากตรงอื่นเราหาความสุขได้จากตรงอื่นนั่นแหละค่ะ
อืม อืม ตอนนี้คือวางอนาคตในการ วงการบันเทิง ยังคงอยากเล่นละคร เล่นภาพยนตร์เหมือนที่เคยบอกไว้ไหมครับพี่ไอซ์ขา
ก็ยังอยากทำอยู่นะคะถ้ามีคนจ้างหนูก็เล่นค่ะ
<laughs>
<laughs> หนูก็เล่นค่ะหนูรับหมดแหละค่ะ
พร้อมทำงานเต็มที่
เออๆ ๆ
ออกร่วมงานเต็มที่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็สภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายก็ดีขึ้นเยอะมากๆแล้วค่ะ
<chuckles>
อืมกำลัง
เรียกว่า
เออ
ไอซ์คนเก่าหายไปแล้ว มีไอซ์คนใหม่
ไอซ์คนเก่าหายไอซ์คนเก่าได้ตายไปแล้วค่ะ
อา
ไอซ์คนใหม่ได้ได้เพิ่งเกิดขึ้นมาตอนนี้ค่ะ
แสดงว่าไอเองก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าหลังจากที่มันฝ่ามรสุมมามันเหมือนได้เกิดใหม่จริงๆใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบเราตายไปแล้วอะแล้วเราได้เกิดใหม่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะมันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆเหมือนเราจมน้ำอยู่แล้วมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเราอะ
อืม ค่ะ
มันเหมือนแบบนั้นเลยในความรู้สึกของไอซ์ค่ะ
จริงๆนะตอนนี้สิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจไอจริงๆอะที่มันเป็นแบบสิ่งที่ให้เราแบบได้ยึดได้มันคืออะไรไอ
<tsk> ตัวเองค่ะ
เออ
ตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามรอบข้างจะช่วยเราหรือว่าคุณหมอจะช่วยเราหรือว่าเราจะทานยาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นที่ปลายเหตุ มันเป็นแค่ส่วนวงนอก แต่ส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวเองกำลังใจจากตัวเองที่พร้อมที่จะก้าวต่อไปที่จะสู้กับตรงนี้ปัญหาตรงนี้กับโรคตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่กับสภาพแวดล้อมเราจะต้องแข็งแกร่งด้วยตัวของเราเองให้ได้ เราจะไม่ยึดความรักของเอ่อ คนที่เราควบคุมไม่ได้
อืม
แบบนั้นเราก็จะยึดที่ตัวเองเป็นหลักค่ะ
พี่อยากจะบอกอะไรไหมคะอยากจะบอกอะไร
อยากจะให้กำลังใจอะไรใครสำหรับคนที่อาจจะอยากเจอแสงปลายอุโมงค์เหมือนไอซ์บ้าง
กับ
ไอซ์ก็ ถ้าไอซ์ตอนนี้เนี่ยเห็นไอซ์ยิ้มได้แบบอย่างนี้ก็แสดงว่าก็อยากให้กำลังใจทุกคนค่ะ เพราะว่า ทุกคนไอซ์เชื่อว่ามีปัญหาหมด แล้วก็แต่ละแต่ละปัญหาก็ไม่เหมือนกัน แต่เชื่อเถอะว่า เอ่อในที่สุดแล้วจะมีทางแก้ไข บางทีทางแก้ไขอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกๆคน แต่ว่าไอเชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ยสามารถสามารถแก้ไขได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองด้วยค่ะ
social support ต่างๆครับพี่ไอซ์อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้างคะพี่ไอซ์
ใช่ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณเอิ่มทุกๆคนที่ให้กำลังใจไอซ์นะคะ แล้วก็เข้าใจไอซ์แล้วก็ส่งส่งความรักส่งเอ่อความช่วยเหลือมาเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ไอซ์รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณจริงๆจากใจเลยค่ะ